เอาละครับสวัสดีเพื่อนน่ารักนะครับอยู่กับผมแบงค์กับ Game NFT Everyfarm ที่อยู่ใน chain WEMIX นะก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อนทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งเกมนะครับที่อยู่ใน chain WEMIX นะครับที่ผมยังเล่นอยู่นะครับยังรู้สึกเล่นแล้วก็สนุกในเรื่องของตัวการอัปเดตของตัวเกมด้วยนะครับ Everyfarm เนี่ยเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS หรือว่าจะเป็น Android อันนี้สามารถเล่นได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ส่วนตัวของโทเค็นนะครับ ในเรื่องของตัวเกมเนี่ยจริงๆ ผมเล่นตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง นะประมาณเนี้ยนะครับ แต่ราคาตอนนี้มันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ในเรื่องของตัวละครของผมผมจำไม่ได้แล้วว่าอีเมลไหนที่ผมเล่นหรือว่าอะไรนะครับอ่าอย่างที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้อยู่ผมเลเวล ยี่สิบหก นะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในเกมนะครับว่าการแลกหรือว่าการอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะมีวิธีการแลกอะไรต่างๆ ให้เพื่อนๆดูในตัวของตัวคลิปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนนี้เรา เลเวลยี่สิบหกนะครับนี่นะผมยี่สิบหกนะครับก็คือเกมนี้นะครับจริงๆอ่ะมันต้องเลเวล อ่าสามสิบนะครับอ่าจะได้ปลดล็อกในเรื่องของตัวร้านอาหารนะครับจะสามารถทำเมนูที่ earn เป็นเหรียญ รูปหัวใจได้นะครับเป็นเหรียญ H นะมันก็มีวิธีที่ทำให้เรา ปลดล็อกในเรื่องของตัวเลเวลสามสิบเร็วๆนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆตอนนี้มันไม่เหมาะแล้วนะครับในเรื่องของตัวราคาเหรียญณจุดนี้เนาะส่วนตัวนะครับของผมเพื่อนๆอาจจะเห็นฟาร์มของผมมันเละเทะใช่ไหมเพราะว่าผมโฟกัสในเรื่องของตัว quest อยู่นะครับนี่นะจะมีในเรื่องของตัว story นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว crop นะครับก็ จะเป็นสองอันเลยนะครับผมที่ผมทำอยู่ในในส่วนของตัว quest รายวันเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับจริงๆก็มีทำบ้างไม่ทำบ้างอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ในเรื่องของตัว อี เอ็กซ์ พี ผมเลยเลือกที่จะไม่ทำนะครับก็ทำแค่สองอย่างนี้ก็จริงๆเดี๋ยวตอนแรกผมจะทำคลิปตอนที่เลเวลสามสิบนะครับแต่มันนานมากนะครับเออมันไม่ไม่สามสิบนาทีนะครับแล้วก็ quest ตอนนี้ต้องปลดล็อกอ่าพริกหยวกนะครับต้องขายพริกหยวกก็ต้องเลเวลยี่สิบเจ็ดอีกนะครับก็อีกสี่เวลเลยนะครับอีก สามสี่ เวลมันนานเกินไปนะครับก็เลยอ่าออกคลิปนี้มาก่อนเกมนี้ผมมองว่าเพื่อนๆสามารถเล่นฟรีๆได้นะครับก็ใครที่แบบมีเวลาหรือว่าแบบเอออยากจะลองเล่นเกมฟาร์มดูเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่อ่าเล่นสนุกลุกนั่งสบายนะครับเพื่อนๆนะก็มีในเรื่องของตัวอีเวนต์นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเขาก็มีในเรื่องของการอัปเดตไปถึงเวอร์ชั่น อ่านี่นะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วนะครับก็ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งสอง นะก็เพิ่งอัปเดตไปสามวันที่แล้วเองนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวอีเวนต์ใหม่นะครับตรงนี้เนาะก็มีในเรื่องของการเสียตังค์แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวโน้ตนะครับว่าเราสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับมีในเรื่องของตัวเมนูใหม่แล้วก็ผลผลิตที่ได้ในเรื่องของตัวเหรียญ H มากขึ้นนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาลองแลกเหรียญกันเลยนะครับก็ในการแลกเหรียญนี้ผมได้ทำการ เชื่อมต่อในเรื่องของตัวกระเป๋าแล้วนะครับอันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเราเชื่อมต่อกระเป๋าไหนก็เป็นกระเป๋านั้นนะครับไม่สามารถเอาออกได้นะครับใครมีวิธีเอาออกบอกผมหน่อยละกันเนาะส่วนตัวผมก็เลยต้องใช้กระเป๋านี้ไปก่อนนะครับโอเคนะครับในการแลกนะครับตอนนี้คือผมจะสามารถแลกได้ทั้งหมดห้าเหรียญนะครับก็ถ้าราคาเหรียญตอนนี้นะครับก็เราก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุด สามสิบห้า ดอลมั้งนะครับ มั้งด้วยเนาะ เออ นะครับ ก็อ่ะแลกไปนะครับ จริงๆมันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้แหละนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราแบบอ่าทำในเรื่องของตัวอาหาร ถ้าเราได้จริงจังมาอาจจะได้วันหนึ่งอาจจะได้เยอะนะครับ แต่ตอนนี้คือไอเหรียญเฮดที่ผมได้มาฟรี เออที่ผมได้มาเนี่ยก็คือได้มาฟรีนะเพื่อนๆ ก็เป็นการในเรื่องของการอัปเดตในการปิดเซิร์ฟเขาก็แจกประมาณ ร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วแต่ในเรื่องของตัวแอดมินจะแจกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกดลองแลกดูนะครับ มันก็จะเด้งนะครับมาในเรื่องของตัวหน้าอ่า wallet นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกดไปเลยนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า มันจะเด้งมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น confirm ในเรื่องของการใส่รหัสนะครับ โอเคนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านอะไรเรียบร้อยแล้วครับ กดโอเคไป เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคไป แล้วมันจะเด้งกลับเข้ามาตัวเกม เรากำลัง เรากำลังหลอม เราสักครู่ การแลกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ อ่ะ อันนี้เราแลกแล้วนะครับ เราก็จะมีทั้งหมด ห้า เหรียญนะครับผม แต่ในการแลกออกมานะครับ ก็ หนึ่ง เหรียญจะเท่ากับ สองร้อย นะครับ ก็อันนี้คือ สองร้อย จะเท่ากับ หนึ่ง เหรียญนะครับ หนึ่ง เหรียญเท่ากับ สองร้อย เอ้า อัตราการแลกมันก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง ต่อ เอ่อ หนึ่ง ต่อ สองร้อย นะครับ อ๋อ ผม ผมมีไม่พอ เมื่อกี้ผมเลยแลกไม่ได้เนาะ เออ ผมมี ผมคิดว่าผมมีพอนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็แลกมาได้ อันนี้คือผมเหลืออีก สิบห้า นะครับ ที่จะแลกได้นะ เนี่ย เห็นปะ มันจะแลกได้หมด ยี่สิบ นะครับ นี่ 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 เราเหลืออีก สิบห้า ที่จะแลกออกมาได้นะครับ ก็ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือมันนับต่อวันหรือมันนับต่อ เอ่อ อัตราการเติมก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ เนี่ยดูมันมี limit ให้เราด้วยเหรอ สิบห้า เออ แต่ผมรู้อยู่นะครับ ในเรื่องของตัวระบบเกมเนี่ย มันจะแบบว่าเหมือนกับว่าให้เราแบบมีการเติมแพ็คเติมอะไรเนี่ย มันก็จะนับในเรื่องของการอัน เออ การที่เราจะ earn ออกมาได้อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันนับเป็นรายวันหรือเปล่านะครับ วันละ ยี่สิบ ตามนี้นะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนผมเลเวล สามสิบ ให้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปขายกันดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเก็บ เราเก็บอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมปลูกในเรื่องของตัวมิ้นท์อยู่นะ ก็เดี๋ยวรอนะครับ แล้วก็ส่ง quest กันไป โอเค อ่ะ เรากลับมาในเรื่องของตัว WEMIX นะครับ ก็ WEMIX ตอนนี้คือเราได้ทำการ อ่า ขายเหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เออ เออ ไม่ใช่ดิ swap เหรียญมาเรียบร้อยนะ เราเข้ามาในเรื่องของตัว เด็ก นะครับ แล้วก็หาตัวเกมเลย อ่ะ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ก็เราได้ทำการขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้เกิดปัญหาในเรื่องของการอัดคลิป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมขายออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ตรงนี้เลยนะครับ เป็นตัวของ พี วี มิก นะครับ ดอลลาร์นี่นะ นะครับ สามจุด อ่า ศูนย์จุดสามห้า นะครับผม ก็ถือโอเคนะครับผม ก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะครับ ในเรื่องของตัวเกม อ่า Every Farm นะครับ เพื่อนๆ ใครที่อยากลองโหลดมาเล่นก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ในเรื่องของตัวเกมต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน เกม VMix เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาลองเออเดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเออแต่ละเกมไหนมันสามารถเออทำเงินได้ไหมหรือว่ามันขายเหรียญได้แบบไหนเพื่อนๆสนใจเกมไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเออเกมต่อไปอาจจะเป็นเกมโยกังก็ได้ว่าเออตอนเนี้ยมันแลกโทเค็นออกมาแล้วมันได้เท่าไหร่นะครับแต่สมมติถ้าในเรื่องของการแลกออกมาแล้วมันทำให้ในเรื่องของเอ่อในการแลกหรืออัตราในการเล่นเล่นของเราอ่ะมันเล่นแล้วไม่มีความสุขหรือมันเล่นแล้วมันได้เหรียญยากนะครับผมก็จะไม่มารีวิวให้ละกันเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัว Game NFT Really Farm นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่ฝากกด Subscribe เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า